นะครับที่มาจอยกันวันนี้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เอาครับออกมาเลยครับเนส
อ่าขอเสียงตบมือให้กับอ่าน้องไบรท์ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องไบร์ทด้วยค่ะ
ครับ
นะคะน้องเนสด้วยเชิญออกมาเลยนะคะอ่ะวันนี้นะคะนอกจากจะมอบความสนุกสนานแบบนี้แล้วเนี่ยเรายังมีนี่
เนสด้วยค่ะ
ซีดีนะคะมอบให้กับแฟนคลับทุก
เนี่ย
ใช่ค่ะ
ท่าน แล้วแต่กติกาของน้องสองคนเลยจ้า
ผมเชื่อว่าเขามีกันทุกคนเลยครับ
ใจเลย
เออใครยังไม่ได้บ้างมีลายเซ็นด้วยนะมีลายเซ็นด้วยนะคะอันนี้มอบให้
อยากได้เพิ่มอีก
ใครยังไม่ได้บ้างครับ
และนอกจากนี้ยังพร้อมกับตุ๊กตา
ใช่
อ่า
เชฟกับจี
ค่ะ
พี ค่ะ
อ่าอ่ายังไงดีคะเราแจกยังไงดี
กติกายังไงดีอ่ะ
ยังไงครับยังไงดีครับกติกา
อันนี้เรามีทั้งหมดด้วยกันสี่สี่ สี่ชิ้นด้วยกันนะคะอันนี้เราแจกให้แต่ใครยังไม่เคยได้บ้างยกมือ
สี่ชิ้นสี่ท่าน ยกมือขึ้นแล้ว
เห็นไหมโอ้
หรอ หรอ
ย
อ่า
หรอ
เต็มไปหมด
ให้พูดถึงเขาเรียกว่าทายเกี่ยวกับเขาเรียกว่าเรื่องลับเฉพาะดีกว่าที่แฟนคลับเท่านั้นถึงจะทราบเออ
ใช่แล้วค่ะ
ผมว่าไม่รับแล้วแหละครับ
ไม่รับแล้วเหรอ
ดูในบ้านนี่เห็นหมดเลย
ไม่รับแล้วใช่ไหมให้ถามคำถามแล้วกันแล้วก็แจกของรางวัลดีกว่า
โอเคอย่างนี้
ค่ะ
เออ
อะไร
track เพลง
เออ
track เพลงใครจำได้ว่าอยู่เพลงที่เท่าไหร่บ้าง โอเค
โอเค
เออเออเออน่าสนน่าสน
อ่านี่ค่ะ แจกเพลงที่เท่าไหร่
ใช่ค่ะ
อ้าวเพลงแห่งหัวใจแท็กที่อะไรครับ
เพลงหัวใจค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำยังไงอะถ้าเขายกพร้อมกันอะ
ไม่เป็นไร เรามีกติกากติกา
เออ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 
กติกาจับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอาลงก่อน
ค่ะ
เอาลงก่อน จับหูก่อนจ้า
ฟังดีๆค่ะ
ดีๆนะคะ เพลง เพลงอะไร
หู
จับหูครับ
เพลง
หูล่างนะคะไม่ใช่หูบนนะ
อ่าจ้า
หูล่างนะ
เออ
เอ้ยเอ๊ยยังไงเอ๊ะหู
มีหูล่างได้ยังไง
เออ
บนมันถูกแล้ว ถูกแล้วเออ
หูบนนะถูกแล้วหูล่างนะ
หูบนมันถูกแล้ว
เออ
โอเค หนึ่ง สอง อย่า
เอ้ยรักไก่อะรักไก
เอา
ยก่ค่ะ อ่า พี่มนยกก่อน
ใครเป็นคนแรกคะ
ใครใครใคร
เลยอ่า มา
คนไหนคะ
คุณพี่ นี่เลยนี่
โอเค
อ๋อโอเคแท็กที่อะไรครับ
ตอบว่า
อ๋อแท็กที่สามแท็กที่สี่
ถามว่าถามเมื่อกี้ถามชื่อเพลงอะไรก่อน
เอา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 เพลงหนึ่งเอาเพลงหนึ่งเอาเพลงแห่งหัวใจ
ชอบเพลงแห่งหัวใจก่อน เพลงแห่งหัวใจก่อน
โอเค
แผ่นที่สี่
ค่ะ
โอเคสามไม่ต้องถามกันนะครับรู้หมดแล้ว
เออ อ่ะแจกไหม
โอเค
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ถูกไหม ถูกต้อ
โอเคครับ
ง มอบให้เรามา
กรี๊ดเหมือนไม่เคยได้เลย
รับของรางวัลเลยค่ะ
ตุ๊กตา
ได้สิได้สิเออ
ตุ๊กตาให้ด้วย
โอ้มีแถม
ตุ๊กตาด้วยเป็น
มีพวงมีพวง
แจกให้ด้วยเลย
เป็นแพ็กเกจนะคะ
โอเค
อ่ามอบให้นะค
โอเค
ถ่ายรูปพร้อม
ะ
ค่ะ
กันค่ะยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ อ่า
มีมีกล้องมาจะมาจำตัวแล้วเหรอ
มีไหมมีไหมไอโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีด้วยค่ะ
อันนี้อันนี้อีกหนึ่งชิ้นนะคะถาม
ผ่านไปแล้ว หนึ่งชิด
ถามคำถามว่าเมนูเมื่อสักครู่นี้
อีกหนึ่งชิ้น
ชื่อว่า
เม
ชื่อ
เมนูเมื่อสักครู่นี้ได้ชิมกันเรียบร้อยทุกท่านแล้วถามว่าเมนูเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อ่า
ค่ะ
มีหมูอยู่ชิ้นหนึ่งจะบอกว่าเป็นหมูพิเศษเลยนะคะที่มาทำเป็นทงคัตสึเนี่ย
อ่า
เป็น
อ่า
ใช่ค่ะ
หมูอะไร
โอ้
เป็นหมูอะไร
โอ้โห หมูอะไร
ง่ายๆเลยค่ะ
เอ อ
อ่ะจับจับติ่งหูไว้ก่อนค่ะ จับจับหูไว้ก่อน
ใครตอบได้
โอเค
หนึ่งสองสามอ่าพี่มาแล้วค่ะมาเลยจ้ะหมูอะไรจ๊ะ
พี่คนนี้ค่ะ
หมู
หมู
หมูดำคุโรบุตะ
ดำคุโรบุตะเป็นคำตอบที่ถูก
ถูกต้อง
ขอบคุณครับ
มาเลยค่ะอย่างไวเลย
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เอาไว้เลยนะคะ
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
นี่
อ่า
นี่ค่ะพร้อมตุ๊กตา
ทำตุ๊กตานะจ๊ะ
ถ่ายรูปแล้วก็
พร้อมก็ถ่ายรูปพร้อมกันนะคะ
สองอันเลย
อ่า อ่าโอเค
ค่ะ
โอ้โห
ฟูเห็นสิวเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ เมื่อสักครู่นี้พี่สัมภาษณ์ไปแล้วนะคะว่า
ค่ะ
น้องน้องเนทเนี่ยชอบทาน
น้องเนส
Ready Meal ของ ซี พี อยู่กับข้าวอยู่ชนิดหนึ่ง
อ่า
เรารู้กันหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ถามไปแล้วว่ากับข้าวนะคะ Ready Meal ของ ซี พี ที่น้องเนท
ที่ทานประจำเลยค่ะ
ที่ทานประจำเนี่ยคือเมนูอะไร
รู้ อย่าเพิ่งค่ะจับติ่งหูก่อน
ตัดติดหูเออเรื่องกติกาเออ
เออ
รีบจุง
หนึ่งสอง
สองสาม
คนไหน
เอา
เออ
เฮ้ย
เหรอ
ด้านหน้าด้าน
เร็วอ่ะ
นี่เหรอ
หน้าด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าถูกต้อง
นี่เหรอ อ่าค่ะ
มามามา
เอามาตอบข้างนอกเลยค่ะ
ออกมาจากข้างนอกวาง
มาค่ะ
ทางด้านนี้เลย
วางไว้ก่อนเอ๊ะ
ปิดวิดีโอก่อน
ไม่มีใครถ่ายตัวเองทำยังไงแล้วเนี่ยเอออ่ะมอบเลยจ้ะ
เออ คำตอบคือ
ไม่ตอบเลย
คำตอบ
คำตอบคือคำตอบคือ
คำตอบก็คือ ข้าวกะเพราไก่
โอเคค่ะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ถูก รับไปเลยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
ค่ะรับของรางวัลเลยค่ะ อ่าหรือว่าเป็นแฟนคลับตัวจริงนะคะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะกับชิ้นสุดท้า
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วนะคะนี่ของที่ของ
ยนะคะ
พี่ไบร์ท
พี่ไบร์ทบ้างนะคะเมื่อสักครู่นี้ตอบว่านะคะบอกว่าเอาอะไรที่คุณไบร์ทเนี่ยชอบทานในเมนูของ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซี พี บ้างใครตอบได้ยกมือเลยจ้า
ยกมือเลยค่ะมา
อ่า
ทางด้านนี้นะคะ
โหเร็วมาก
ผิดครับ
มา มา
ยังไม่ตอบ
ไม่ตอบเหรอ
เป็นแบบแบบ western บ้างเออมาตอบว่า
ตอบ
เบอร์เกอร์หรือเปล่าหรือว่าไก่นิวเฉยๆ
เฮ้ยเบอร์เกอร์หรือเปล่าเอ
เออ
อไอ้สิ่งตอบใหม่อีก
เอ๊ะ
ตอบใหม่ตอบใหม่ตอบใหม่
ครั้ง เอาเอาเอาเดี๋ยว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 
เอออย่าสับสน
อย่าลังเลเราต้องมั่นใจ
เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองครับ
อ่ะ
ไอออเลน
เบอร์เกอร์รับไปเล
เออ
ตัวงง
ย
มันต้องมีการสับขาหลอกเล็กน้อย
เออนะคะ
เพื่อความตื่นเต้นในชีวิตครับ
มาทางด้านนี้สักครู่ค่ะเออตรงกลางนิดหนึ่ง
จ้ะ ขอบคุณนะคะแฟนคลับทุกท่านด้วยในวันนี้มาอย่างคับคั่งมากๆเลยนะคะสำหรับนะคะการเปิดตัวครั้งนี้ด้วยสุดท้ายอยากให้นะคะน้องเนทกับน้องไม้เนี่ยฝากผลงานกับแฟนคลับนิดนึงค่ะเชิญค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปก่อนเลยจ้ะ
ครับผมก็ฝากอ่าซิงเกิลแรกไว้ด้วยนะครับผมอย่าเพิ่ง say no นะครับ ก็เข้าไปชมกันได้เรื่อยๆเนาะ รอซิงเกิลสองอ่า
ดาวน์โหลดดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดก็ ดอกจันสองสี่ตัว
ไม่มีดอกจันค่ะ ไม่มีดอกจัน
อ่าสองสี่ตัว
แล้วโทรออกด้วยค่ะ อย่ากดกลับ
โทรออกเลยอ่าสองสี่ตัวโทรออกนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ระบบ True Move H นะครับผมบอกขอเพลงอย่าเพิ่ง say no ไปเพลงแห่งหัวใจไปอะไรอย่างนี้ก็จะได้
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ได้ทั้งค่าย True Fantasia เลย
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝากผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ พวกอ่าละครเวทีพวกอะไรอย่างนี้มีต่อแน่นอนครับผม
ใช่ค่ะ
เก็บเงินสแปร์ไว้เยอะๆนะครับ
แหม
เราต้องใช้จ่ายในการใช้ชีวิตเยอะนะครับ
มาเปลืองกับพวกเราดีกว่า
น้องเล็กอาจารย์เชิญอาจารย์มีผลงานอะไรบ้างช่วงนี้
ค่ะสำหรับเนสก็ฝากเพลงแห่งหัวใจไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นซิงเกิลแรกของเนสเองค่ะ ก็อย่างที่ไบร์ทบอกกดสองสี่ตัวโทรออกนะคะ ได้เป็นเสียงรอสายเพราะๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้เสียงรอสายนะคะ แล้วก็ฝากด้วยค่ะพรุ่งนี้นะคะ กับมินิคอนของเนสเองค่ะ ที่สนามรัชดาซอยสี่นะคะใครที่เห็นหน้าค่าตาแล้ว
เอ อ
เอ๊ะ ซื้อบัตรไม่ทัน ไม่ต้องตกใจค่ะ เรามีขายหน้างานได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ไม่ต้องตกใจ
เริ่มเริ่มกี่โมงคะเริ่มกี่โมงไปได้ตั้งแต่กี่โมง
เวลาเนสไปตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงค่ะ เดี๋ยวได้ไปบวงสรวงก่อนสน็อปเปิดเที่ยงค่ะ
ค่ะ เออ
แล้วก็เริ่มเล่นบ่ายสามค่ะ
ยังไง
อ่า
ใช่แล้วค่ะ
ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ใช่ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ผลงานอีกต่อๆไป ถ้ามีอะไรมาก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะฝากน้องใหม่สองท่านด้วยนะคะ
ฝากมินิคอนเสิร์ตไว้ด้วยนะ วันที่หนึ่ง
อ่าวันที่หนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งมิถุนาหนึ่ง
อะไรหนึ่งหนึ่งอะไร
หนึ่ง
มิถุนาย
เอ
น
นะคะ
อติดตามชมกันนะคะ
อ่า
อ่าเรากันอะไร
มันแน่นอน
อ่ะ
จัดเต็มแน่นอน
อ่า
ไฟไฟระเบิดแน่นอนครับมาดู
อ่า
อ่า เอาละค่ะและนี่ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
เย้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราให้สองท่าน